สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Top Game Thailand นะครับ วันนี้กลับมาในเกม 7 บาปมือถือ The Seven Deadly Sins Grand Cross นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะย้อนกลับมาคุยเรื่องพื้นฐานที่มันไม่ค่อยพื้นฐานกันสักเท่าไหร่นะครับผมเพราะฉะนั้นคลิปนี้เนี่ยมือเก่ามือเก่าเนี่ยสามารถข้ามได้ และสำหรับใครที่เป็นมือใหม่นะครับแล้วก็หลงเข้ามาในคลิปนี้เพราะว่าชื่อคลิปแล้วก็ปกคลิปนะครับเราจะมารู้จักเรื่องของบอสแดงให้ทะลุปลุกโปร่งกันเลยนะครับผมเอาล่ะเมื่อพร้อมละไปเลยกันเลยครับ
Don't involve money, then I don't accept.
ก่อนอื่นเลยนะครับเรามารู้จักบอสแดงกันก่อนนะครับสำหรับบอสแดงนะครับผมมันจะเป็นบอสพิเศษที่เราจะต้องทำการตีด่านบอสในแต่ละเมืองนะครับให้เปอร์เซ็นต์ครบซะก่อนแล้วมันจะปรากฏตัวออกมานะครับทำไมเราถึงต้องตีบอสแดงคำตอบก็คือว่าเราจะต้องทำการเก็บเขาของบอสแดงนะครับเพื่อเป็นวัสดุในการปลด limit level 65 ให้กับตัวละครของเรานั่นเองนะครับและถ้าเราไม่ตีบอสแดงเนี่ยก็จะไม่สามารถอัพเลเวลตัวละครเป็นเลเวล65 ได้นะครับสำหรับวิธีการตีให้บอสแดงปรากฏออกมานะครับก็ให้เข้ามาที่การต่อสู้นะครับแล้วก็จะเห็นสงครามบอสนะครับผมและนี่ก็คือทั้ง 6 แผนที่นะครับที่สามารถโจมตีเพื่อให้บอสแดงปรากฏออกมาได้นะครับวิธีการทำก็คือว่าให้เราทำการตีบอสใน stage นั้นๆนะครับผมซึ่งจะมีอยู่ 3 ระดับยกตัวอย่างเช่นสงครามบอสหอคอยทรชนนะครับหรือว่าเป็นสงครามบอสของเมืองในบทที่ 2 นั่นเองนะครับก็จะมีระดับ normal ระดับ hard ระดับ extreme ข้อแตกต่างของแต่ละระดับนะครับก็คือไอเทมที่ drop นั้นจะต่างกันนะครับโดยเฉพาะสำคัญเลยก็คือไอเทมชิ้นสุดท้ายที่เราไม่สามารถฟาร์มได้ในด่านปกตินะครับ และนี่ก็คือไอเทมที่จะได้รับในด่าน Extreme นะครับ จะเห็นว่าถ้าใครเคยฟาร์มไอเทมมาก่อนจะรู้ว่าเราสามารถฟาร์มไอเทมอุปกรณ์สวมใส่ได้เพียงแค่ 5 ชิ้นเท่านั้น และชิ้นที่ 6 นะครับ หรือว่าประเภท rune นะครับ เซตสุดท้ายที่เราต้องการเนี่ยมันจะมาอยู่ในด่านบอส ซึ่งถ้าใครอยากฟาร์มนะครับก็ต้องมาฟาร์มในนี้ และนอกจากนั้นนะครับผมไอเทมที่เด็ดเลยที่เราต้องการในนี้ก็คือว่าจอกต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำแห่งชีวิตแล้วก็เลือดเทพอสูรนะครับที่ใช้ในการพัฒนาตัวละครนะครับแล้วก็ยังมีอีกประเภทหนึ่งก็คือว่าเป็นไอเทมที่ใช้ในการปลดดาวตัวละครนะครับยกตัวอย่างเช่นในเมืองที่2เนี่ยมันก็จะเป็นเมืองที่ drop เศษหมากรุกชิ้นส่วนเกราะนักรบโบราณและก็หนามพิษของแมลงนะครับใครที่อยากจะปลดดาวตัวละครนะครับก็มาเลือกดูได้นะครับว่าควรที่จะมาฟาร์มชิ้นส่วนต่างๆ เหล่านี้ได้ที่ map ไหนนะครับและสำหรับทีมฟาร์มของผมปัจจุบันนะครับขออนุญาตแนะนำสักนิดนึงแต่ว่าใครจะใช้แตกต่างจากนี้ก็ได้นะไม่เป็นไรทีมฟาร์มที่ผมใช้ในปัจจุบันนะครับเรียกว่าเป็นทีมฟาร์มครอบจักรวาลของผมเลยพลังของทีมฟาร์มตอนนี้อยู่ที่ 94,000 นิดๆตัวละครที่ใช้ก็จะตามที่เห็นเลยนะครับใช้บันเกราะนะครับใช้ฮาวเซอร์แดงนะครับใช้เจริโก้เขียวแล้วก็ตัว support เนี่ยใช้เป็นอลิซาเบธ SR สีแดงนะครับเอาละครับเดี๋ยวผมจะเข้าไป auto ให้ดูนะครับก่อนอื่นตั้ง auto ก่อนตรงนี้เนี่ยสามารถตั้งเป็นไม่จำกัดได้เลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเวลาบอสปรากฏเนี่ยมันจะหยุดให้เองนะครับ เข้ามาที่ฉากต่อสู้นะครับก็เดี๋ยวจะปล่อยให้เพื่อนๆดูกันสักพักนึงก็แล้วกันนะครับว่าหน้าที่แต่ละตัวนั้นเวลาที่มันออก skill เนี่ยมันจะดูแล้วมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับเนี่ยปกติแล้วนะครับถ้ามี skill ขโมยออกมาบันจะใช้ skill ขโมยทุกครั้งเลยนะครับซึ่งเป็นผลดีกับเรามากๆนะเพราะว่าเป็นเหมือน debuff ศัตรูไปในตัวแล้วก็ทำให้เจอริโก้ตีแรงขึ้นด้วยนะครับ นี่เห็นไหม 34,000 นะครับ และ skill หนึ่งของบันก็แรงมากเป็นไง6ตัว 65,000 นะครับ เอ้ยขออภัยพูดผิด3ตัว 65,000 แล้วพอกลับมาที่ turn ของเรานะครับเอกลักษณ์ของอลิซาเบธแดงก็จะทำงานนะครับก็คือว่าเพิ่มเลือด 10% นั่นเอง นี่เห็นไหมเลือดเด้งแล้วนะครับ ตอนนี้ไม่มี skill ขโมยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย skill ที่จะออกก็จะเป็น skill โจมตีทั้งหมดเลยนะครับ นี่ฮาวเซอร์เป็นตัวที่ใช้ skill บ่อยสุดแล้วนะครับ เห็นไหม skill หมู่ของฮาวเซอร์นะครับค่อนข้างสร้างความเสียหายกับ monster ได้ดีมากๆนะครับ บันกรอเนี่ยค่อนข้างตายยากพอสมควรเพราะว่าตัวละครเนี่ยอึดอยู่แล้วด้วยแล้วก็ เพราะว่าได้ผลของ skill ขโมยด้วยนะครับแล้วก็ตัวมันเองเนี่ย skill หนึ่งก็เป็นดูดเลือดด้วยนะครับแล้วก็ยังมี skill heal ของอลิซาเบธอีกเพราะฉะนั้นตายยากมากๆนะฮะ เนี่ยบันใช้ขโมยนะครับ ฮาวเซอร์ใช้ skill แล้วก็บันใช้ skill หนึ่งนะครับนี่คือ step ที่มันจะทำงานปกติ นี่ skill หนึ่งของบันแรงมากๆนะครับ ถึงแม้ว่าตัวละครเจริโก้จะโดน stun นะครับแต่ว่าผลของเอกลักษณ์อลิซาเบธเนี่ยก็ยังคงทำงานเห็นไหมครับเลือดก็ยังเด้งอยู่นะครับตอนนี้ขยับไม่ได้ไม่เป็นไรเพราะว่า ulti ของฮาวเซอร์กับ ulti บันมาพอดี ตูม โอเคครับตอนนี้ก็น่าจะเรียบร้อยนะ วิธีการเรียกบอสนะครับก็คือแค่เพื่อนๆเนี่ยมาเปิดฟาร์มแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนเปอร์เซ็นต์ของบอสเนี่ยมันครบ 100% นะครับใครที่ยังไม่ผ่านด่าน 74 นะครับบอสที่ออกจะมีแต่บอสสีแดงใครที่ผ่านด่าน 74 ไปแล้วบอสที่ออกจะมีโอกาสออกบอสสีเทาด้วยโอ้โหได้จอก 5 ดาวแจ๋วเลยนะฮะรอบนี้ นี่เห็นไหมอัตราเกิดศึกทำลายล้างนะครับขึ้นมา 14% เดี๋ยวผมกดยกเลิกก่อนแล้วกันนะครับ โอเคครับและตอนนี้นะครับผมที่ stage ที่1นะครับผมได้เตรียมบอสหมู่บ้านบาเนียไว้แล้วนะครับผมซึ่งเดี๋ยวผมจะไปเล่นบอสด่านนี้ให้ดูกันแต่ว่าก่อนที่จะไปเล่นนะครับเดี๋ยวเราจะไปเตรียมตัวกันก่อนอันดับแรกเลยให้มาที่เมนูนะครับแล้วก็มาที่กล่องเก็บอีโมจินะครับในส่วนหัวข้อของอีโมจินี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆในการตีบอสแดงเพราะว่าการตีบอสแดงนะครับเราจะต้องลงกับเพื่อนอีกหนึ่งคนนะครับถ้าใคร add เพื่อนกันไว้ลงบอสแดงนะครับก็ค่อนข้างจะเข้าขากันดีก็ไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้วแต่สำหรับคลิปนี้นะครับจุดประสงค์จริงๆแล้วเนี่ยผมจะมาบอกเพื่อนๆที่เป็นมือใหม่ทุกๆคนว่าการตีบอสแดงไม่ใช่ว่าสักแต่ว่าลงไม่ใช่ว่าจะเอาตัวละครไหนไปลงก็ได้นะครับผมเพราะว่ามันจะทำให้คู่ที่ลงกับคุณเนี่ยหงุดหงิดหัวร้อน มากๆนะครับอันดับแรกไอ้เรื่องอีโมจิเนี่ยคุณอยากจะเซตอะไรตัวไหนไปยังไงไม่มีปัญหานะครับแต่ว่าหลักๆที่ต้องใช้เนี่ยก็คือใช้ CC ได้ใช้ CC ไม่ได้ขอใช้ CC แล้วก็ขอโจมตีนะครับหลักๆเนี่ยผมจะใช้อยู่4อันนี้นะครับส่วนอันอื่นเนี่ยมันเป็นเรื่องของแฟชั่นความสวยงามนะครับแต่ว่าการสื่อสารของอีโมจิหลักๆที่ผมใช้เนี่ยจะมีแค่4อันนี้เท่านั้นเพราะฉะนั้นก่อนที่จะไปเล่นบอสแดงกับใครมาตั้งอีโมจิให้เรียบร้อยก่อนนะครับเมื่อตั้งอีโมจิพร้อมแล้วนะครับต่อไปผมจะพาไปดูเรื่องของตัวละครกันบ้างนะครับผมเมื่อบอสเกิดนะครับระยะเวลาที่บอสมันยังอยู่เนี่ยก็คือ1ชั่วโมงนะครับผมเราสามารถเลือกด่านได้ว่าจะเอา normal hard หรือว่า extreme จริงๆแล้วเนี่ยผมแนะนำว่าพยายามปั้นตัวละครให้ตี extreme ให้ได้นะครับเพราะว่าจะเป็นชั้นที่ได้ของรางวัลดีที่สุดแล้วแล้วใครที่เป็นคนเจอบอสนะเป็น host ของห้องนะครับจะได้ของรางวัลเพิ่มเติมอีกด้วยนะครับสำหรับของรางวัลของบอสนะครับนี่แน่นอนว่าสิ่งที่เราต้องการก็คือเข่าของเทพอสูรสีแดงนะครับแล้วก็นอกจากนั้นหัวหน้าปาร์ตี้นะครับจะได้รับจอกระดับต่างๆด้วยเห็นไหมเนี่ยจอก5ดาวจอก4ดาวนะครับทั้งเป็นจอกแห่งชีวิตแล้วก็จอกเลือดเทพอสูรนะครับ แล้วก็ยังมี หินที่ใช้ในการปลุกพลังอุปกรณ์ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีกล่องสมบัติเป็นกล่องระดับ SSR ด้วยนะแล้วก็กล่องทองแดงนะครับก็ยังมีโอกาสสุ่มเพิ่มได้เขาของบอสแดงอีกนะครับผมซึ่งแนะนำว่าพยายามปั้นทีมตี Extreme ให้ได้นะครับ โอเคครับแล้วตอนนี้เราก็เข้ามาในห้องล็อบบี้ของการเตรียมตัวที่จะสู้กับบอสแดงแล้วนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับก่อนที่จะไปหาเพื่อนสู้ด้วยเนี่ยผมแนะนำว่าให้เข้าไปจัดทีมให้เรียบร้อยต้องบอกเลยว่าตัวผมเองเนี่ยพลาดบ่อยมากเพราะว่าอุปกรณ์ที่เราเตรียมไว้เนี่ยมันจะมีจำกัดและสเลเดอร์ผมเนี่ยก็จำเป็นจะต้องใช้อุปกรณ์เซตโจมตีเนี่ยร่วมกับตัวอื่นเพราะฉะนั้นบ่อยครั้งมากๆที่ผมมักจะลืมเปลี่ยนอุปกรณ์ลงมาแล้วก็วันนี้ที่กำลังอัดคลิปอยู่นี่เองนะครับผมมีโอกาสได้ลงบอสตัวแรกนะครับกับคุณสลัชชี่นะครับผมก็คุณสลัชชี่น่าจะทราบดีว่าผมเนี่ยลืมใส่ อุปกรณ์ลงมาที่สเลเดอร์นะครับผมก็เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นอุทาหรณ์ให้กับเพื่อนๆกันละกันนะครับกับขออภัยคุณส้มด้วยนะครับที่จัดตัวแล้วดูไม่ดูให้ดีนะครับมาเริ่มกันที่ตัวละครกันก่อนนะครับว่าทีมที่ไปเนี่ยของผมเนี่ยใช้ทีมประมาณนี้ก็คือกุสตาฟสีเขียวนะครับผมหรือถ้าใครมีเมอร์ลินแดงเนี่ยก็เอาเมอร์ลินมาก็ได้หน้าที่ของมันนะครับก็คือการ CC หรือว่าการแช่แข็งนั่นเองแล้วก็นอกจากที่จะใช้การ์ด CC ทุกครั้งที่จบ turn แล้วนะครับข้อดีของการแช่แข็งเนี่ยถ้าเลเวล2ดาวเนี่ยมันจะเพิ่ม damage ให้ 80% เลเวล3ดาวจะเพิ่ม damage 200% บางครั้งที่ ulti ของสเลเดอร์มานะครับเราสามารถใช้การแช่แข็ง2ดาวหรือ3ดาวก่อนเพื่อที่จะปิดด้วย ulti ของสเลเดอร์ได้ทำให้ boost damage ได้ไวขึ้นนะครับแล้วก็ CC อีกตัวหนึ่งนะครับก็คือ King สำหรับ King เนี่ยไม่มีอะไรมากพยายามรวมการ์ดให้ได้เสกหินเสมอนะครับแล้วก็แนะนำว่าไม่ต้องรวมเป็น3ดาวนะครับรวมไว้แค่2ดาวก็พอถ้ามันจะออกมาเป็น3ดาวเนี่ยก็ให้เลื่อนการ์ดอื่นมาคั่นนะครับแล้วก็ทำให้มันเป็น2ดาวไว้เสมอนะครับส่วน damage หลักนะครับแน่นอนสเลเดอร์น้ำอันนี้เป็นตัวที่ดีที่สุดหลายคนถามว่าพี่ครับไม่มีสเลเดอร์น้ำใช้ตัวอื่นได้ไหมได้แต่จะบอกว่ามันจะค่อนข้างตีช้ากว่าสเลเดอร์พอสมควรนะครับสเลเดอร์น้ำเนี่ยเป็นตัวละครตีบอสแดงที่ดีที่สุดแล้วหลายคนบอกว่าผมอยากจะใช้บันครับผมอยากจะใช้อลิสหมูแดงครับก็ได้นะครับไม่มีปัญหาหรอกในเรื่องของตัว damage นะครับส่วนในเรื่องของตัว support นะครับผมตอนนี้ผมแนะนำว่า ปกติแล้วนะครับที่ดีที่สุดสำหรับ support นะครับก็คือการใช้ลุงเคนสำหรับลุงเคนเนี่ยก็คือตัวนี้ นี่นะฮะเอกลักษณ์ของมันนะครับถ้าปั้นมาแล้วปลดล็อกเอกลักษณ์เรียบร้อยแล้วเนี่ยจะทำให้ตีบอสแรงขึ้น 10% และนี่คือตัวที่ดีที่สุดในการเป็น support ของการตีบอสนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมยังไม่ได้ปั้นเพราะว่าทรัพยากรไม่พอเพราะฉะนั้นผมก็เลยใส่อาร์เธอร์มาซึ่งจริงๆเนี่ยไม่ได้ช่วยอะไรหรอกนะครับมีแต่ตีดูดเลือดเท่านั้นเองและโดยปกติแล้วการเล่นด่านบอสแดงเรามักจะไม่ค่อยถูกโจมตีอยู่แล้วนะครับถ้าเราไม่ได้เล่นพลาดก่อนอื่นเลยไปดูที่อุปกรณ์ก่อนเลยนะครับสำหรับกูสตาฟนะครับไม่มีอะไรมากส่วนใหญ่แล้วผมจะใส่ป้องกันแล้วก็เลือดอะไรประมาณนี้นะครับเอาให้ตายยากๆแต่ก็ไม่โดนตีหรอกนะครับผม ต่อมาสเลเดอร์นะครับโอ้โหเนี่ยวันนี้ไปกับคุณสลอชี่มาหมาดๆนะครับแล้วก็ไม่ได้ใส่อุปกรณ์ด้วยนะครับรอบนี้ต้องมาเช็คให้ดีนะครับส่วนคิงก็เช่นกันนะครับผมส่วนตัวแล้วเนี่ยผมก็จะใส่เลือดกับป้องกันนะครับไม่ได้ซีเรียสเรื่อง damage แล้วก็ไม่ได้คาดหวังเรื่อง damage จากตัว CC ด้วยนะครับ damage เนี่ยเรารีดเอาจากสเลฟ้าเนี่ยดีที่สุดแล้วนะครับนอกจากนั้นอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คืออาหารนะครับผมแนะนำว่าให้ทานอาหารเป็น damage critical นะครับเพราะว่าสเลเดอร์เนี่ยเอกลักษณ์ของมันก็คือเมื่อโจมตีศัตรูที่ไม่มีเกจ ulti นะครับซึ่งปกติแล้วบอสเนี่ยจะไม่ค่อยมีเกจ ulti ขึ้นมาหรอกถ้าเรา CC ได้ทุกรอบนะครับมันจะทำให้มีโอกาส critical เพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็เมื่อมีโอกาส critical เพิ่มขึ้นแล้วเราก็ใส่ crit damage ไปให้แรงขึ้นไปอีกนะครับ โอเคเรียบร้อย จากนั้นนะครับก็กลับมาที่ล็อบบี้นะครับแล้วก็ขั้นต่อไปนั้นเป็นการหาเพื่อนนะครับสำหรับการหาเพื่อนนะครับก็แนะนำว่าถ้าใครมีเพื่อนที่ลงด้วยกันประจำนะครับเนี่ยมันจะมี2หัวข้อหัวข้อแรกก็คือหาเพื่อนแบบทั่วไปเลยนะครับสาธารณะเลยใครออนไลน์อยู่ก็สุ่มเชิญและหัวข้อที่2นะครับก็คือการหาเพื่อนที่เรา add ไว้ปกติแล้วเนี่ยผมจะแนะนำว่าให้ใช้เพื่อนที่ add ไว้เนี่ยดีกว่านะครับที่จะไปเชิญเพื่อนแบบสุ่มๆนะครับผมแต่ว่าถ้าไม่มีใครที่ add ไว้แล้วก็ on อยู่แล้วก็เชิญแล้วก็ไม่มีใครมาเนี่ยถึงจะไปเลือกเพื่อนที่แบบว่าเป็นสาธารณะนะครับแต่แนะนำว่าเอาเลเวลสูงๆก็ดีนะครับอันนี้ผมจะลองเชิญเพื่อนทั้งหมดที่ add ไว้ก่อน โอเคครับรอมาสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยรู้สึกว่าเพื่อนที่ add ไว้เนี่ยจะไม่มีใครอยู่นะครับผมก็จะมาเลือกดูจากเพื่อนที่เป็นสาธารณะก็แล้วกันนะครับเนี่ยเอาเลเวลเยอะๆหน่อยนะเลเวล50นะเนี่ย49 51กดเชิญไปนะครับผมเนี่ย46 40 41ได้มา41โอเคมีเพื่อนเข้ามาแล้วนะครับผมทีนี้ก็ก่อนที่จะกดเตรียมตัวสำเร็จนะครับก็ดูทีมของเพื่อนสักนิดนึง โอ้โหจากที่ดูทีมของเพื่อนนะครับมี CC 2ตัวซึ่งโอเคนะครับแล้วก็ตัวทำ damage เนี่ยใช้เป็นบันนะครับผมก็ไม่เป็นไรนะครับทำ damage ช้านิดหน่อยแต่ว่าดูที่คิงของเพื่อนซะก่อนหอกเป็นหอกแบบโอ้โห costume สวยงามซะด้วยนะ ก็คิดว่าน่าจะโอเคนะครับไม่มีปัญหาอะไรถ้าเราโอเคกับเพื่อนแล้วเราก็กดเตรียมสำเร็จนะครับแล้วก็ถ้าใครเป็นหัวห้องเนี่ยก็อย่าลืมกดเริ่มศึกทำลายล้างด้วยนะครับใช้ stamina 24 ไป โอเคเข้ามาที่ห้องบอสแล้วนะครับข้อสำคัญของการตีบอสแดงเลยเนี่ยก็คือการสื่อสารผมแนะนำว่าให้กด emote บอกเพื่อนทุก turn นะครับแล้วก็ ถ้าจะให้ดีเนี่ย ถ้าเป็นคนใจร้อนแบบผมนะจะพลาดบ่อยบางครั้งเนี่ยอย่างที่คุณส้มเจอบ่อยๆนะครับ <laughs> ก็คือผมชอบไปกด skill โจมตีแทรกตอนที่คุณส้มแช่นะครับผม ก็พยายามเนี่ยดู skill ของเรานะครับว่า CC ได้หรือเปล่าเนี่ยผมก็จะบอกเพื่อนว่าใช้ CC ได้นะครับ เปิดหน้าต่างนี้ไว้ก็ได้นะเนี่ยพอเพื่อนเรารู้ว่าเราใช้ CC ได้ใช่ไหมครับเพื่อนเราก็จะใส่มาเต็มที่เลยแล้วก็ พยายามใช้ CC ให้เพื่อนนะครับโดยปกติแล้วนะครับผมจะ ค่อนข้างหวง skill CC ที่เป็นแช่นะครับเพราะว่าผมอยากจะทำ CC แช่เนี่ยให้ได้3ดาวแล้วก็จะได้ใช้ ulti แบบปิดฉากโชว์เดียวให้มันแรงๆนะครับก็พยายามใช้ skill จับหินก่อนนะครับ โอเคตอนนี้ดูแล้วไม่มี skill จับหินแล้วนะ ถ้าเพื่อนไม่มี CC หินเนี่ยเราก็คงจะต้องใช้แช่นะครับแต่ก็ไม่เป็นไร โอ้โหเพื่อนกดมารัวเลยนะฮะ โอเคเพื่อนใช้ CC ได้นะครับเพื่อนส่งสัญญาณแล้วเพราะฉะนั้นนะผมจะ เคลียร์การ์ด ที่ไม่เกี่ยวข้องนะครับ หัวใจสำคัญอีกอย่างหนึ่งของการตีบอสแดงก็คือเคลียร์การ์ดขยะออกไปให้มากที่สุดนะครับยิ่งการ์ดขยะออกไปมากที่สุดเนี่ยโอกาสที่การ์ดใหม่ที่จะขึ้นมือแล้วจะเป็นการ์ด CC หรือว่าการ์ดที่เราต้องการเนี่ยก็จะมีเยอะขึ้น โอเคตอนนี้เรามีการ์ด CC เป็นการ์ดแช่นะครับเพื่อนว่าไงบ้าง โอ้โหเพื่อนเงียบนะครับเราก็คงต้องใช้นะครับมา จริงๆแล้วเนี่ยการ์ดโจมตีเลเวล1ดาวเนี่ยก็ใช้ได้เลยนะครับแต่ว่าผมมาชอบดอง จะเห็นว่าถ้าเราสามารถปิด CC ได้ทุก turn นะครับบอสแดงก็จะไม่มีโอกาสโต้กลับนะครับก็ทำให้สู้บอสได้สบายมาก อันนี้เรา CC ได้ บอกเพื่อนซะหน่อยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะใช้ skill หินนะครับ 1 2 3เนี่ยพอใช้ skill การ์ดรวมกันไปเยอะเท่าไหร่นะครับตาต่อไปเนี่ย skill การ์ดใหม่ขึ้นมือก็จะดีขึ้นเท่านั้น ถ้ามือไม่แย่จริงๆนะครับผมเนี่ยตัวละคร CC เรากับเพื่อนรวมกัน4คนเนี่ยหรือบางครั้งเพื่อนอาจจะเอากิลทันเดอร์มาเป็น buff damage นะครับทำให้ CC เหลือ3ตัวถ้ามือไม่แย่จนเกินไปนะครับบริหารการ์ด CC ดีๆเนี่ยก็จะใช้ได้ทุก turn โอเคตอนนี้เรามี CC skill สาบหินขึ้นมานะครับเรากดบอกเพื่อนซะหน่อย อ่ะเพื่อนนิ่งเพื่อนจะใช้ CC หรือเปล่า เรามี3หินนะ อ่ะกดบอยทีเผื่อเพื่อนไม่เห็น โอเค สำคัญที่สุดเลยคือการสื่อสารนะครับถ้าเพื่อนไม่ค่อยสื่อสารเนี่ยเราก็ต้องพยายามสื่อสารหลอกล่อนะครับบางทีเนี่ยเวลาเรากด emote ไปเนี่ยเดี๋ยวเพื่อนจะ action skill มาเนี่ยเราสามารถดูได้ว่าอ๋อเพื่อนรับรู้แล้วนะอะไรแบบนี้
オイラの力を見せてあげるよ。
โอเคหัวใจดวงที่1จบนะครับ เสีย skill ไปฟรีเพียบเลย โอเคตอนนี้นะครับผมไม่มี CC นะครับเลยต้องรีบกดบอกเพื่อนละว่าเราใช้ไม่ได้นะครับ โอเคเพื่อนบอกว่าใช้ได้ก็ยาวไป ulti ไป โอเคตอนนี้เรามี CC แล้วนะครับ บอกเพื่อนก่อนปุ๊บ CC ได้ นี่เราเลื่อนมา แล้วก็พยายาม manage ลำดับของการ์ดให้ดีนะครับมันก็จะเป็นการ เนี่ยเคลียร์การ์ดได้ปุ๊บพอเวลามันรวมกันปุ๊บเราก็จะมีสล็อตสำหรับการ์ดตัวใหม่ออกมานะครับ จริงๆแนะนำว่าเวลาเรียงการ์ดเนี่ยมองดีๆใจเย็นๆนะครับเวลาผมเล่นเนี่ยผมใจร้อนบ่อยแล้วก็เลื่อนการ์ดผิดเรียงการ์ดผิดใช้การ์ด skill ผิดบ่อยๆนะครับ ตานี้ ไม่มี CC นะครับรีบกดบอกเพื่อนเนิ่นๆ เพื่อนก็จะมี CC ที่ดองไว้นะครับ
オイラの力を見せてあげるよ。はい。フォシライゼーション。
โอ้แย่แล้วตอนนี้ไม่มี CC อีกแล้วนะครับกดบอกเพื่อนก่อน โอเค เพื่อนยังมี CC ดองไว้นะครับ แจ๋วเลย ulti มานะครับ แต่ว่าไม่มี CC อีกแล้ว โอเค หัวใจดวงที่2เคลียร์นะครับ อ่ะ ตอนนี้มีการ์ด CC สาบหินนะครับ เดี๋ยวบอกเพื่อนก่อน ใช้ได้ นี่ สลับปึ๊บ โอเค จะเห็นว่าบันเนี่ย ไม่รู้ว่าเขาปั้นเป็น damage แบบจัดๆมาหรือเปล่านะครับ แต่ว่าสังเกตได้ง่ายๆเลยว่า เขาจะค่อนข้างตีเบา แต่ถ้าดูเลเวลเนี่ยก็คงจะต้องเบาแหละ เพราะว่าเลเวล 50 เท่านั้นเอง ตานี้ โอ้โห ไม่มี CC ซะด้วย โอเค เพื่อนมีสาบหินเก็บไว้พอดีนะครับ โอ้โห ยังคงไม่มี CC อย่างต่อเนื่องมือแย่มาก อ๋อ เพื่อนใช้ได้นะครับ โอเค เคลียร์การ์ดออก ให้ได้เยอะๆนะครับ พยายามล้างมือการ์ด ล้างการ์ดบนมือบ่อยๆ ถ้าแบบว่าการ์ดบนมือแย่มากๆ แป๊บเดียวใกล้ตายแล้วครึ่งหลอดสุดท้าย
はい、フォシライゼーション。
โอเคมี CC 3หินมานะครับ เลื่อนก่อนเลย ใช้ได้ ก็ปิด
オイラの力を見せてあげるよ。はい、フォシライゼーション。
เคลียร์การ์ดขยะออกนะครับ
キラーアイスバーグ。クラエブリザードアクセル。フォシライゼーション。はい、フォシライゼーション。
โอเคมี CC ขึ้นมาแล้วแต่ว่ารอบนี้น่าจะปิดแล้วนะ2ปิดไม่ปิด
フォシライゼーション。
โอ้โหตีเบาขนาดนี้ไม่น่าปิดโอเคมีแช่หินนะครับ2 3 24,000 33,000เรียบร้อยนะครับเท่านี้เองนะครับบอสก็จะตาย มาดูของรางวัลนะครับถ้าใครเป็นคนที่เป็นหัวห้องเนี่ยก็จะได้ของรางวัลเพิ่มเติมด้วยนะครับ นี่โบนัสหัวห้องนะครับก็จะได้จอกนะครับอันนี้ได้เป็น4ดาวบางครั้งผมได้5ดาวด้วยนะแล้วก็ได้เขามา1 2 3 4 5ชิ้นนะครับผม เท่านี้เองวิธีการสู้กับบอสแดงสำหรับมือใหม่นะครับมือเก่าอย่างที่บอกว่าตรงนี้สามารถข้ามได้นะครับผมแล้วก็ใครที่ไม่มีสเลเดอร์ฟ้าแนะนำว่าในร้านแลกเหรียญนะครับมีสเลเดอร์ขายอยู่นะครับก็ไปแลกมาใช้เป็นตัว damage หลักๆในการตีบอสกันแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากับ TopGame Thailand คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ